คุณไฟนี่ เขาเป็นสามีคุณเหรอคะ
พูดแบบนี้หมายความว่ายังไง
ที่รักผมกลับมาแล้ว
เกิดอะไรขึ้นเนี่ย
ที่รัก โห ทำไมวันนี้บ้านสะอาดอ่ะ
อ๋อ พอดีว่าฉันจ้างแม่บ้านคนใหม่มาค่ะ
อ้าว แล้วตอนนี้เธออยู่ไหนแล้วอะ
อ๋อ เธอกลับบ้านไปแล้วค่ะ
เหรอ พรุ่งนี้ ผมอยากให้เธอมาทำความสะอาดที่บ้านเราอีกรอบนึงอะเพราะว่าตอนเย็นเนี่ยเจ้านายผมจะมากินอาหารที่บ้านเรา
เหรอคะ
ใช่ แล้วเจ้านายผมเนี่ยอาจจะให้โบนัสผมด้วยนะ
เฮ้ย จริงเหรอคะ สุดยอดไปเลยค่ะ
ใช่มันสุดยอดมากเลย
งานพรุ่งนี้เนี่ย ฉันว่าเราเอาแชมเปญมาฉลองด้วยดีไหมคะ
ก็ดีนะแต่ว่าตอนนี้ผมขอไปพักก่อนนะ
ตามสบายเลยค่ะ
เดี๋ยวก่อน ผมขอรูปนึงนะ
ค่ะ
คุณคะ คุณรู้หรือเปล่าอ่ะสามีคุณเป็นปีศาจ
เธอพูดบ้าอะไรของเธอเนี่ย เธอไม่ได้รู้จักเขาซะหน่อย
ทำไมจะไม่รู้จักล่ะคะฉันรู้จักเขาดีเลยแหละสามีของคุณเนี่ยเป็นคนตรวจคนเข้าเมืองทุกคนที่อพยพเข้ามาเนี่ยต่างรู้ดีว่าสามีคุณโหดร้ายมากแค่ไหนอ่ะ
เอ้า เขาก็ทำตามหน้าที่ไง ใครที่ฝ่าฝืนเข้ามาเนี่ยเขาก็จับทั้งนั้นแหละ แล้วนี่เธอจะกลัวทำไมเนี่ย ถ้าเธอมีเอกสารเข้าเมืองครบอะ
ฉันไม่สนใจเรื่องเอกสารหรอกนะคะ สามีของคุณเขาแบล็กเมลผู้หญิงเพื่อเรียกสินบนนะคะแล้วยังทำร้ายร่างกายอีกค่ะ
นี่เธอพูดบ้าอะไรออกมาเนี่ย ฉันรู้จักสามีของฉันดี เขาไม่ได้เป็นอย่างที่เธอพูดสักหน่อย ฉันถามจริงนะ เธอไปเอาข่าวลือไร้ๆพวกนี้มาจากไหนกันฮะ
ฉันขอร้องนะคะเชื่อฉันเถอะนะคะฉันพูดความจริงนะ สามีของคุณเขาเป็นคนดูแลคดีของฉันแล้วที่ฉันต้องมาเป็นแม่บ้านแบบนี้เนี่ยก็เพื่อจะหาเงินได้เยอะๆแล้วก็จ่ายค่าสินบนของสามีคุณไงคะ
โอ๊ยหยุดได้แล้ว เลิกใส่ร้ายสามีฉันสักที สามีฉันเนี่ยเขาไม่ได้เป็นแบบนั้นสักหน่อย แล้วฉันก็จะฟ้องสามีฉันเรื่องเธอด้วย
เดี๋ยวค่ะฉันขอร้องนะคะอย่าเล่าเรื่องนี้สามีคุณรู้เลยนะถ้าคุณเล่าเนี่ยทุกอย่างมันจะยิ่งแย่ลงกว่าเดิมอีกนะคะฉันขอร้องนะคะนะคะนะคะช่วยฉันเถอะนะคะ
ก็ได้
ที่รักเมื่อกี้คุณคุยกับใครอะ
ไฟ
มีอะไร
คือ เมื่อกี้มันมีเรื่องแปลกๆเกิดขึ้นอะ แม่บ้านคนใหม่ของเราที่ชื่อไข่มุกอะ เขาเล่าเรื่องน่ากลัวให้ฉันฟังเกี่ยวกับคุณ
คุณทำอะไรลงไปอ่ะ ไหนคุณบอกว่าคุณจะไม่เล่าเรื่องฉันให้สามีคุณฟังไง
เกิดอะไรขึ้นอะ
พรุ่งนี้ฉันจะถูกไล่ออกจากนอกประเทศ แถมยังยื่นอุทธรณ์อะไรก็ไม่ได้อีกด้วยอ่ะ
แต่ไฟเขารับปากแล้วนะว่าเขาจะช่วยเธออะ
ใช่ เขาจะช่วย แต่เขาช่วยฉันโดนลงโทษไงเพราะว่าฉันแฉเขา แถมเขายังให้ฉันจ่ายค่าสินบนเพิ่มอีก3 เท่าอีกด้วยอ่ะ พอฉันบอกว่าฉันไม่มีเงิน เขาก็ เอามือมาจับที่ตัวฉัน แล้วก็
พอได้แล้ว หยุดสักที นี่ที่รัก อีบ้านี่มันสร้างเรื่องอะไรหลอนประสาทคุณอีกแล้วอะ
ฉันก็แค่พูดความจริงอะ
อ๋อเหรอ ความจริงของแกก็คือ เอกสารของแกมันหมดอายุแล้วต่างหากล่ะ
โกหก คุณปลอมแปลงเอกสารของฉัน เพราะว่าฉันจะแจ้งความข้อหาที่คุณ
พอได้แล้ว หยุดพูดเรื่องไร้สาระสักทีนะ แล้วก็รีบไสหัวออกไปจากบ้านฉันได้แล้วไปออกไป
คุณเห็นหรือยังล่ะ ว่าสามีคุณมันน่ากลัวแค่ไหนอะ
บอกให้ออกไปนี่ออกไปสิวะ ที่รัก ผมขอโทษนะ คือผมไม่รู้เรื่องพวกนี้เลยจริงๆอะ พวกมันก็แค่อยากใส่ร้ายเจ้าหน้าที่อะ
ฉันไม่เข้าใจอ่ะ คือ ไข่มุกเขาเป็นคนดีมากเลยนะ
มันเป็นคนไม่ดีตั๊ก มันเป็นมิจฉาชีพ แล้วก็อาชญากรข้ามประเทศด้วย คุณคิดจริงๆเหรอ ว่ามันได้งานแม่บ้านที่บ้านเราจริงๆอะ มันมีคดีขโมยติดตัวเยอะมากเลยนะ ที่รัก คุณเชื่อผมสิ ผมเป็นตำรวจนะ
คือฉัน
คุณดูนี่สิ เอกสารการเข้าเมืองของมันหมดอายุแล้ว
ที่รัก ฉันขอโทษนะ ที่คุณพูดเนี่ยก็ถูกหมดทุกอย่างเลย
ที่รัก ไม่เป็นไรหรอก ทุกอย่างจะโอเคนะ ขอแค่คุณเชื่อผมก็พอ
ฉันเชื่อคุณค่ะ
คุณไม่ต้องไปสงสารคนแบบนั้นหรอกนะ งั้นผมขอไปเตรียมตัวเข้าเวรก่อนนะ
ค่ะ ฉันเชื่อคุณ แต่ยังไงฉันก็ต้องหาความจริงก่อน
ยินดีต้อนรับสู่บ้านหลังเล็กๆของผมนะครับท่าน
ยินดีต้อนรับค่ะท่านวีรยุทธ์
นี่คืออะไร
อ๋อ นี่ก็เป็นรูปภาพเล็กๆน้อยๆ เพื่อที่จะให้ท่านดูเป็นหลักฐานไงคะ ว่าสามีของฉันเนี่ยใจกว้างแล้วก็รักฉันมากแค่ไหน อันนี้เป็นทริปที่เดินทางไปจีนเมื่อ 6 เดือนก่อนค่ะ ส่วนอันนี้ก็เป็นรถสปอร์ตหรูป้ายแดงเพิ่งซื้อใหม่เลยนะคะ แล้วที่ฉันชอบมากที่สุดเลยก็คือสร้อยเพชรที่หายากที่สุดในประเทศไทยค่ะ
ผมว่าคุณน่าจะเข้าใจอะไรผิดไปหน่อยนะ สามีคุณเป็นคนดีก็จริง แต่ผมไม่ได้ให้เงินเดือนเขาเยอะขนาดนั้น เขาเป็นแค่ตำรวจตรวจคนเข้าเมืองก็แค่นั้นเอง แล้วจะเอาเงินมาซื้อของพวกนี้ได้ยังไง
ใช่ครับท่าน นี่ที่รัก ทำไมคุณถึงทำของพวกนี้ขึ้นมาเหรอ มันยังไม่เป็นความจริงด้วยซ้ำ <laughs> ท่านครับพอดีว่าเราสองคนมีความฝันร่วมกันเฉยๆนะครับ
ที่รักที่ฉันทำไปทั้งหมดเนี่ยคุณยังไม่เข้าใจอีกเหรอ
เข้าใจอะไร
ถ้าคุณยังไม่เข้าใจเนี่ยงั้นคุณก็ไปดูเช็คที่จ่ายเข้าบัญชีธนาคารคุณสิ ทีนี้คุณก็จะได้รู้ว่ามันคืออะไร พอท่านจ่ายเงินเดือนให้เขาไม่เยอะไงคะนี่ก็เลยเป็นเหตุผลที่เขาต้องเก็บเงินค่าสินบนจากผู้อพยพทุกคนแถมยังแบล็กเมย์แล้วก็ข่มขู่ผู้อพยพที่เป็นผู้หญิงด้วยค่ะ
ไม่จริงนะครับท่าน นี่ตั๊ก อย่าบอกนะว่าคุณเชื่อคำพูดของไอ้นั่นน่ะ ผมก็บอกคุณไปแล้วไม่ใช่เหรอ ว่าเอกสารของมันหมดอายุแล้วจริงๆอ่ะ
เอกสารนั่นเป็นของปลอม ตัวจริงอยู่นี่
นี่แก
ผมขอดูหน่อย
อ๋อ นี่ค่ะท่าน
ท่านครับคือนี่มัน
หุบปาก เรื่องคดีเนี่ยเดี๋ยวผมจัดการเองคุณสบายใจได้เลยนะ คุณไม่ถูกไล่ออกนอกประเทศแน่นอน
ขอบคุณค่ะท่าน
ส่วนคุณ พรุ่งนี้ตอนเช้ามาพบผมที่ห้องทำงานด้วย เราคงต้องตรวจสอบคดีของคุณใหม่ทั้งหมด ทุกคนทุกปี แล้วถ้าเรื่องติดสินบนของคุณมันเป็นเรื่องจริงแล้วก็ อาชีพของคุณเนี่ยจบเห่แน่
ที่รัก ผมอธิบายทุกอย่างให้คุณฟังได้นะคุณก็รู้นี่ ว่าผมรักคุณมากกว่าชีวิตของผมอีกนะ
ใช่ ที่ผ่านมาเนี่ย ฉันรู้แค่ว่าคุณรักฉัน แต่ฉันเพิ่งรู้ว่าคุณเนี่ยชอบข่มขู่ผู้หญิงแล้วก็สารเลวได้ขนาดนี้ รีบไสหัวออกไปจากบ้านฉันก่อนที่ฉันจะแจ้งข้อหาเพิ่ม
เอ้ย